พี่ลองกัดดูเผ็ดป่ะเฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้คนใจร้ายมันเยอะเขา
อันนี้พี่ search อะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่ารักแต่เขาก็ไม่ได้รักอะ
เอาแล้ว
เพียงสบตาเท่านั้น
โอเคฮะกะเพราเราเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ซึ่งพี่จะใช้กระเทียมแบบไม่ซอยแบบตะกี้เนาะ
อ่า ใช่เนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้ได้เลย
อ่าเป็นประมาณนี้ แล้วพริกอ่ะ
ผมใช้เป็นพริกแห้งแต่ปกติมันต้องตำ
โอเค เออ
ใช้มีดแบบทุบๆมันได้หรอวะพี่
อ่า ก็ต้องลองอ่ะลองโชว์ step
คือนี่ถือว่าพริกเยอะนะผมบอกเลยผมกินปกติผมกินน้อยกว่านี้นะก็แสบแล้วอะผมว่าพริกได้แล้วและต่อไปผมผมต้องต้มเส้นรอ
ต่อไปอะไรเอ่ย
แต่ปกติต้มเส้นพาสต้าหม้อมันต้องใหญ่กว่านี้มั้ง
พี่ว่าถ้าอีก next level คือทำเส้นเองต้มเอง
โหเดือดจัด
เฮ้ยพี่เคยทำกับเพื่อนนะสนุกดี
ทำเส้นเองอะเหรอ
เออแต่แบบ
แล้วกินได้ไหมผมถามก่อน
มันก็มันก็กินได้แต่คือมันไม่ใช่เส้นพาสต้านะคือทำเป็นเหมือนแบบเอาแป้งมาใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่อะไรเงี้ยเออ
อ่า
แต่ถ้าเส้นพาสต้าพี่ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างออกไปหรือเปล่ากับการต้องเลือกแป้งเลือกส่วนผสมอะไรอย่างงี้แต่มันมันก็สนุกดี
เออผมว่าแต่น่าจะคล้ายๆกัน
อืม
ระหว่างรอน้ำเดือดผมก็นี่มันคือหอยเชลล์อ่ะต้องเป็นชิ้นๆไหมแต่ผมต้องหั่นแบบให้มันแบบเป็นบ้างๆหน่อยไหม
เออดูเซียนว่ะดูแบบเป็นเชฟอ่ะโอ้
เชี่ยผมเซียนว่ะ
ไม่ต้องเราต้องหั่นเป็นแบบว่าสามเส้นป่ะเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์แบบชูสามนิ้วอะไรเงี้ย
พี่บัวพี่บัว คือเป็นเมนูที่ผมทำกินบ่อยอยู่นะแต่ปกติผมไม่ได้ใช้วัตถุดิบอย่างเงี้ยผมใช้แค่แบบกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ย
อ่า
แต่นี่ผมไปเดินดูให้พี่แล้วผมเห็นมาผมก็เลยเออซื้อมา
ก็ตะกี้นี้เห็นไปแล้วนะฮะมีหอยเชลล์กุ้งด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นหอยแมงภู่นะฮะแล้วก็เป็นปลาหมึก
จะมีกระดูกมันใช่ไหมเนี่ย
อ่าอ่าใช่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังเหรอ
เรียกกระดูกปลาหมึก ใช่พูดถึงกระดูกสันหลังพี่เคยไปดัดดัดกระดูกว่าแบบ
ยังเลยเห็นเห็นในคลิปเออมันน่าไปอยู่นะที่แบบดังกรอบกรอบใช่ไหม
ดัดหลังอะไปไหมไว้ไปไหม รอบก่อนที่พี่มาถ่ายคลิปกับไอ้ไนท์ไอ้ไนท์ก็บ่นอยากไป
อ่า
ก็เลยว่าจะไปกันไปไหมล่ะพี่
ได้อยู่นะวันไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาวันไป
เออ
สักต้นเดือนหน้าไหม
เออได้แล้วต้นเดือนว่างพอดีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะเรียกว่า chiropractor พวกนั้นอะ
แปลว่าอะไรพี่เป็นไทย
เป็นเหมือนแบบหมอหมอจัดกระดูกกันแหละซึ่งจริงๆพวกนี้พี่เคยไปหาข้อมูลมาเยอะอยู่นะคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่ปวดหลังมากเลย
อืม
แล้วพี่ก็ไปหาข้อมูลว่าพวกเนี้ยมันช่วยได้จริงไหมซึ่งมันเหมือนแพทย์แผนปัจจุบันอ่ะเขาก็ยังเถียงกันอยู่เลยนะว่าจริงๆแล้วไอ้ไอ้พวกการจัดกระดูกเนี่ยมันเป็นวิธีการช่วยให้หายปวดหลังได้จริงหรือเปล่าคือมันก็จะมีสองกลุ่มแหละกลุ่มแรกก็จะบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันช่วยได้จริงเป็นกลุ่มที่ส่วนใหญ่เขาเคยไปลองมาแล้วจากประสบการณ์ตรงอ่ะเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้น
อืม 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 อืม
อ่าส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นแบบแพทย์แผนปัจจุบันที่เขาออกมาบอกว่าจริงๆอ่าใช่แบบเป็นวิชาการเลยเขาบอกว่าจริงๆการจัดกระดูกพวกเนี้ยมันไม่ได้ช่วยในระยะยาวแต่ว่าในระยะสั้นอ่ะมันช่วยจริงคือเหมือนสมมุติว่าเราปวดหลังอยู่แล้วเราไปจัดวันนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
วิชาการใช่ไหม อ่า อ่าเห็นผล
อ่าประมาณนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือ
ก็ยังปวดอยู่
มันก็ยังปวดอยู่ก็คือต้องไปทำต่อเนื่อง
ดูแล้วก็อยากลองเพราะอาชีพอย่างเราอะเนาะ
ใช่ เออแบบนั่งนานๆแล้วมันปวดหลัง
จริงต้องมาแบกคนอย่างไอ้แทนด้วย นี่หนักเลยนี่หนักเลย แทนมึงนี่มันตัวปัญหาเลยนะไอ้แทนทำตัวให้มันดีๆขึ้นไอ้แทนไม่งั้นมึงเจอกูนะเดี๋ยวคลิปหน้าเอามึงออกมึงโดนกูแฉนะไอ้แทน
อ่ะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอ
เส้น
น้ำเดือดใส่เส้น
อืมแล้วก็มีโหระพาคล้ายกับ
โห ละพา
อ๋อ มันคล้ายกับใบกะเพราบ้างพี่เคยไปทำผัดกะเพราบ้านเพื่อนแล้วก็แบบซื้อโหระพาไป
ใช่ โดน พี่ซื้อโหระพาไปใส่
เออแล้วก็กินกันเสร็จแล้วก็แบบอ้าวนี่มันใบโหระพานี่หว่า
ก็อารมณ์เหมือนกินผัดหอยลายแทนผัดกะเพรา
เออแต่มันก็กินได้นะมันก็กินได้ทีนี้คือที่สังเกตคือมันเหมือนก้านมันจะเป็นสีม่วงว่าโหระพาแต่ถ้าใบกะเพราจะเป็นก้านสีเขียวแล้วใบกะเพรามันเหมือนมันจะมีขนขนด้วยตรงใบมันอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่พี่ ถ้าไม่ได้กลิ่นก็ดูจากสีดูจากรูปลักษณ์เอาใช่ไหมเดี๋ยวนะพี่ด่าพี่ลองด่ามันพี่ลองด่ามัน
อืม ไอ้โง่แทนนี่มันเดือดแล้วว่ะปุดๆแล้วว่ะปุดๆแล้วว่ะ
โมโหเลยว่ะโมโหเลยว่ะน่าสงสารนะแทนได้ข่าวว่าอะไรนะโดนหลอกไปฟิตเนสด้วยเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่ซื้อคอร์สฟิตเนสแล้วพวกพี่กงพี่กิฟไม่ไปแล้วไอ้แทนเศร้าเลยแทนบอกโอ้อุตส่าห์ออกมาโม้ผมด้วยนะนี่ผมออกมาสองอาทิตย์ดูมาไงตัว เท่าผมเลยแต่บางคิดว่ามันตัวมันเริ่มกว่า ชอบความมั่นใจในตัวมันจริงๆผมซื้อแบบเส้นแบนมาผมชอบกินเส้นแบน
ถ้าเราเส้นเส้นพาสต้าอยู่ไหนอะ อ่า
ปกติพี่ชอบพี่เคยกินไหมเส้นแบน
ที่กินได้หมดอะโอเค
อ่ะผมผมว่ามันน่าจะเริ่มเดือดแล้วแหละคือถ้ามันไม่เดือดผมเดือดแล้วผมบอกให้
<laughs> เรารู้บอกว่าทำไมมันต้องใส่เกลือลงไปด้วยอะเวลาต้มพาสต้าทำไมไม่ใช้น้ำเปล่าให้เส้นมันเค็มๆนิดๆเดี๋ยวเป็นรสชาติ
คิดผมคิดว่าใช่สูตรนี้ผมก็เห็นคนอื่นเขามา
อ่าแบบบิดชิมครีมแล้วทีนี้เราก็รอแล้วเฮ้ยแต่นี่แป๊บเดียวมันนิ่มเลยนะมันเริ่มแบบลงไปแล้ว
สักพักใหญ่ๆแต่จริงๆอ่ะผมเคยเห็นว่าเขาเอาหอยคือต้มลงไปพร้อมเส้นเลย
อ๋อ
คือมันจะได้ความหวานของหอยด้วย
นี่คือเราก็ลงเลยใช่ไหม
ใช่ลงเลยพี่
นี่มันมีหมอยด้วยปะ
โอ้ย
หรือเขาเอาออกมาแล้วพี่เรียกว่าหมอยจริงๆนะเมื่อก่อนแม่พี่เรียกแบบเอาหมอยออก
แต่มันมีจริงนะ คือมันมันไม่ใช่คำหยาบนะ
เออ
เพราะว่าข้าวโพดก็มีหมอยที่ผมเคยอ่านเจอ
ใช่ รอฮะ
สักพักเส้นมันน้อยกว่าวัตถุดิบป่าวะพี่พี่ว่า
ไม่หรอกก็ถ้าสมมุติว่าเส้นไม่พอก็ตักข้าวกินเพิ่ม
แกมกับกะเพราพี่เหรอ แต่มันมีสูตรดูแล้วพี่บวงพี่เคยเห็นใน
<laughs>
YouTube ป่ะดูว่าเส้นเขาเขาเรียกว่าสุกแบบอะไรสักอย่างอะสับมันดูเซียนๆแต่ผมลืมแล้ว
แบบ
มันมีวิธีเช็คพี่รู้ว่าทำไง
well done อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้สุกกำลังดีอ่ะ
อ่า
คือมันมีวิธีเว้ยพี่รู้ว่าทำแบบไหน
เช็คยังไง ไม่รู้เลยพี่ไม่เคยทำสปาเกตตี้เลยหรือแบบพาสต้าอะไรเงี้ย
คือผมเห็นอะเชฟอะเขาจะเอาแบบเส้นอะดึงมาเส้นหนึ่งแล้วเขาจะตัดออกนิดนึงเขาเอาไปปาใส่กำแพงถ้าเกิดเส้นมันเกาะ
อ่า อ่า
แสดงว่ากำลังดี
อันนี้เราจะลอง
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกำแพงหรือกระเบื้องไงคือเชฟเขาปาใส่อะไรวะพี่ว่าหรือปาใส่หน้าคนถามปะวะ
แล้วไม่ แล้วทำไมเขาถึงใช้วิธีนั้นวะพี่นึกว่าจะแบบว่าลองมาหักดูว่าข้างในมันแบบว่ายังมีความกรอบอยู่ไหม
มัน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 เป็นแบบนั้นจริงๆนะเว้ยพี่ที่เขาเช็คกันอะยังอันนี้ยังไม่ได้แน่ๆผมดูจากทรงแล้ว
อืม แล้วหลังจากทำอันนี้เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อพี่ไม่เคยทำเลยไอ้พวกหอย
เหมือนผัดกะเพราเลยพี่
ก็คือใส่
หอม
กระเทียมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใส่หอมใหญ่ใส่ใช่ใส่พวกนั้นก่อนมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าฝาหม้อถ้าเราปิดมันก็อาจจะเร็วขึ้น
อ่า
ใช่ของมันไหมอันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่พอดี แต่ว่ามันน่าจะอันแรกเหรอเออนั่นนะ
ใช่ละอันนี้เกิดมาคู่กัน
อ่าพอดีเลย
งั้นเดี๋ยวเดือดแล้วมาเจอกัน
Two thousand years later.
ฮะผมว่ามันเดือดแล้วแหละ
เฮ้ยมันเริ่มเออมันเริ่มดูแบบเหลวเปลวแล้วคือถ้าเป็น step เทพๆหน่อยคีบมาแล้วก็แบบเคลี้ยงเลยวะอืม
ผมลองปาใส่กระจก
เฮ้ยเฮ้ยมันก็มันก็ติดติดอยู่นะ
แสดงว่าใกล้ได้แล้วป่ะหรือมันเกินวะผมว่าชิมอ่ะง่ายสุดสำถ้าสำหรับเราอ่ะเดี๋ยวผมชิมดีกว่า ยังแสดงว่าปลาเช็คได้จริงเพราะเหลือแกงไก่นิดนึง
อืม เออเออใช่ใช่มันยังเหนียวเหนียวอยู่
ลองลองปลาให้ดูใหม่สิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มติดแล้วเออโอ้แสดงว่ามันใช้ได้จริงอ่ะวิธีเนี้ย่เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
ใช ผมอยากรู้ว่ามันเริ่มสนุกแล้ววะ
ติดใจติดใจฮึบ
ผมว่าของปลาไม่ดี
เดี๋ยวต้องปาให้แบบว่าเส้นมันไปแบบกระจายตัวฮึบเออได้ได้โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ระหว่างที่เราเล่นน้ำมันก็เดือดแล้วเส้นมันก็เลยความสุขแม่งไปแล้ว
อ่าได้หอยมาแล้วฮะ
พี่มีชุดดำน้ำผมจะไปงมหอยขึ้นมา
ใส่ snorkel
ตอนนี้ผมว่ามันได้จะได้แล้ว
อันนี้คือเรา อุ้ยอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ดูให้อันนี้คือเรางมหอยหมดแล้วปะ
เอาเส้นมันขึ้นมาด้วย
อ๋อเส้นขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่พี่เดี๋ยวมันสุกเกินแล้วเนี่ย
เออ
แล้วจริงๆมันต้องมีนี่ด้วยนี่หว่าตะแกรงพี่เคยเห็นป่ะ
อืม
คือเส้นพวกเนี้ยเวลาขึ้นจากน้ำร้อนอ่ะมันต้องโดนน้ำเย็นทันทีพี่
อ๋อ
คือน็อกน้ำอันเนี้ยที่หมายความว่าน็อกน้ำไม่งั้นเส้นมันจะสุกเกินเพราะเนี่ยเห็นป่ะพี่เอาขึ้นจากน้ำมาควันร้อนมันยังขึ้นอยู่
เออมันก็ยังทำสุกต่อเอออ่ะแล้วปกติที่เราทำเราเราเตรียมน้ำเย็นไว้ไหมหรือว่าเราก็
overcook ของมันอยู่ใช่ เตรียม
เอาเรานี้ทำไงดี
เอ้ยเดี๋ยวล้างล้างผ่านน้ำเอาผมล้างน้ำ
ไอหอยเชลล์เนี่ยเอาขึ้นมาไหม
ขึ้นเลยก็ได้พี่ไว้อันเดียวกับหอยนางรมเอ้ยหอยแมงภู่หอยนางรมเลยวะนี่เรารอดูความร้อนของมันกัน
<laughs> อันนี้เราใส่ไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ ผมว่าใส่กระเทียมตาม
พี่ชอบมากเลยเวลาแบบกลิ่นหอมกับกระเทียมมันมาปนๆกัน
โหเนี่ยนะแบบเกรียมๆอย่างเงี้ยผมยังชอบเลยแต่นี่แหละความฉุนกำลังมาเยือนเราพี่ผมจะบอกให้ ผมว่าผมเริ่มได้กลิ่นความชิบหายมาเยือนละ คือผมทำล่าสุดก็นานอยู่เหมือนกันนะครึ่งปีอยู่เหมือนกันอะดูดีป่ะ
เออ เออ
ใส่สี่ตัวพอแน่นกระทะแล้ว
ว้าว ในอีกสองตัวเก็บไว้เผื่อมันฟื้นคืนชีพเหรอเผื่อลงนรกไปแล้วแบบโยมบาลบอกว่าเจ้ายังไม่ถึงเวลาตาย
นี่ต่อ อืม แล้วก็มาเดินอยู่แถวนี้เออผมจะได้เลี้ยงมันผมจะได้แบบมีเพื่อนอยู่ด้วย
<laughs> เราตั้งชื่ออะไรดีตัวนี้ตัวนี้ชื่อแทนเนี่ยตัวนี้ชื่อไหน
เออว่ะให้มันคู่กันให้มันปวดกระบาลกันไปเลยสองคนนะ
<laughs>
ปรุงรสมันซะหน่อย ผมชอบใส่เยอะที่ใส่กุ้งเพิ่มไปต้องเพิ่มไฟผมต้องเติมน้ำแล้วผมเดี๋ยวผมใส่เส้นไปแล้วเดี๋ยวพวกอะไรนะเครื่องปรุงมันจะไม่ซึมเข้าเส้น
อืมน้ำจะเป็นตัวช่วยให้รสชาติมันเข้าไปซึมใช่ไหม
ใช่เพราะ
คนเข้าไป
จำนวนเส้นเราก็ก็เยอะอยู่เลือกตัวสวยๆดูดีขึ้นป่ะ
อืม เออดูแบบหรูหรา <laughs> พอแบบใส่หอยแมงภู่มาแบบมีเปลือกด้วย ได้ไหม
มันจืดวะ
หรือว่าเรายังไม่ได้ใส่อย่างอื่นปกติเราใส่อันนี้อย่างเดียวเลยปะ
คือพริกพอเวลาตำอย่างเงี้ยมันจะฉุนเร็วพี่แต่ที่พอไม่ได้ตำแล้วมันฉุนช้า
อืม
และผมลืมพริกไทยด้วย แต่ใกล้เสร็จแล้วใกล้ใส่เส้นแล้วพี่บวง
คือเส้นเราก็จะใส่ไปแป๊บเดียววะ
ใช่
ให้มันอุ่นๆเพราะว่าเราต้มมาแล้ว
แต่นี้เส้นเราเยอะเกินว่ะคือกระทะมันเล็กแล้วตอนนี้
อันนี้คือโหระพานะฮะไม่ใช่กะเพรา
โอ้
ระพา
ครับ <laughs> เดี๋ยวเหมือนเดิมเหมือนใบกะเพราพี่
อ่า
ผัดให้เหี่ยว
ใช่
แล้วก็เสร็จเป็นอันเสร็จพิธี อ่ะพี่หวงเราก็ทำกันเสร็จแล้วพี่
ครับผม
อันนี้ถึงขั้นตอนการชิมอ่ะนี่
แจกจ่ายอาวุธ
แจกจ่ายอาวุธ
ก็อันนี้คือกะเพรา
ผัดกระเพรา
นะฮะแล้วก็สองจานนี้ก็คือผัดขี้เมา
เรียกว่าผัดขี้เมาหรือผัดพริกแห้งดีล่ะ
ผัดพริกแห้งทะเลแล้วกันเอาที่เรา
อ่าอ่า
เรียกเป็นปกติอยู่แล้ว
อ่าได้ได้
อืมเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี
กะเพราพี่ก่อนไหมทำเสร็จสักพักแล้ว
ได้
ต้องเริ่มชิมก่อนเดี๋ยวผมขอชิมก่อนเลยนะ
คือกะเพราอันนี้มันก็จะมีเนื้ออยู่สองอย่างนะฮะอย่างที่บอกไป
ส่วนคอกับส่วนสันนอก มันเป็นรสชาติที่ผมแบบชอบนะอันนี้เอาจริง
แต่พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่กะเพราแบบตามร้าน
คือด้วยความที่พี่ใส่หอมใหญ่ไงมันจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนผัดผักแล้วหมูชิ้นแบบนี้มันยิ่งทำให้เหมือนผัดผักเลยแต่มันอร่อยนะผมว่า
อ่า แต่พี่รู้สึกว่าหมูมันเหนียวเกินไป
แต่เมื่อกี้พี่พูดนะพี่ต้องหั่นชิ้นบางๆไม่งั้นมันจะเหนียวสรุปคือมันบางไม่พอใช่ไหม
<laughs> หั่นชิ้นใหญ่เกินไปก็เหนียวเอามาลองนี้บ้างดีกว่า
แต่ผมว่าเส้นมันสุกไปหน่อยผมไม่ได้เตรียมน้ำน้ำเย็นไว้
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
มันได้อยู่ใช่ไหม
เอ่อหอยเชลล์ดูดิเผ็ดไปนิดนึงสำหรับพี่ถ้ากินเยอะๆน่าจะซื้อซาร์
ใช่สำหรับผมเหมือนกันผมใส่พริกไทยเยอะไปหน่อย
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้วซื้อซาร์แล้ว อืมหอยเชลล์นี่คือแบบเนื้ออย่างแน่นอร่อยมาก
คือแบบนี้กำลังดีใช่ไหมหอยแบบเนี้ย
อืมนี่มี
พี่น้องกุ้งพี่ยังไม่มีกุ้งอ่ะนี่พี่เอากุ้งจากอันนี้ไป
อ่า มีกุ้งกับหมึกด้วยนะฮะถ้ามีปูกับปลานี่ก็มาทางทะเลละ
ถ้ามีน้ำเต้าด้วยอ่ะ
<laughs> ปูปลาเลยนะ
<laughs>
อืมแต่มันอร่อยจริงมันอร่อยจริงฝีมือเราดีว่ะ
นี่ผมไม่ได้โม้คือตอนผมทำกินที่บ้านอ่ะอร่อยกว่านี้ขอชิมหอยแมงภู่หน่อย อืมชิมมันดีว่ะพี่บวงส่งเผ็ดแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่แล้วตอนแรกเรากะจะทำกินกันแบบสี่ห้าคนมา <laughs> กลายเป็นมีอยู่สองคน
อืมหายไปหมดแล้ว
หน้าแดงแล้วอะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย
เริ่มจากไหนดี
อันนี้ก่อนเต็มสิบ
สักห้าผมอะ
เต็มสิบก็ให้ห้าเหรอพี่ให้แปดเลยพี่ชอบพี่ชอบรสชาตินี้มากแต่ว่าเผ็ดไปหน่อยสำหรับพี่
คือ เดี๋ยวรอผมเอาจริงเดี๋ยวผมทำให้พี่กินใหม่พี่ต้องให้ผมสิบเลยเดี๋ยวรอก่อน
อืมแล้วกะเพราอ่ะ
ห้าจุดห้าผมชอบด้วยความที่เหมือนแบบอารมณ์เหมือนถ้ากินแค่หมูอะรสชาติเหมือนกินผัดผักแต่พอกินใบกะเพราด้วยแม่งคือผัดกะเพรา
อ่าอ๋อ
แม่งเหมือนผสมกัน
กะเพราพี่ให้สักหกแล้วกันเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ทำหมูพลาดมันมันเหนียวไป
หั่นเอาหั่นพลาดไปหน่อยนึง
อ่าคือที่พี่ไปกินที่ร้านอ่ะหมูมันนิ่มเว้ยแล้วมันเหมือนหมูหมักอ่ะ
อืม อ๋อเขาหมักมาดิเราไม่ได้หมักอะดิ
ถ้าเออถ้าสมมุติว่าเราถ้าเราหมักอ่ะน่าจะดีกว่านี้ด้วย
อืมเออเราลืมหมักเนาะ
อืมเอาไว้ไปเรียนรู้การหมักแล้วมา rematch ใหม่เหรอ
รีแมทหมักหมูแล้วเอาไปทำสเต็กแทน
เออครับผมก็วันนี้ถือว่า
วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
เออถือว่าประสบความสำเร็จคือ
กินได้อยู่นะกินได้อยู่
กินแล้วแบบอร่อยเลยอ่ะพอใจในรสชาติอ่ะมันก็มี
แต่ซีซ่ากันหน่อยละ
มีผิดพลาดนิดนึงแต่ก็คือถือว่าเราไม่ได้ทำกันมานานเนอะ
เออออกมาโอเคครับผม
อืม กินได้ก็โอเคแล้ว
แต่วันนี้ผมก็ขอบคุณพี่บัวมากนะครับผม
ครับครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่บัวมากที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการพีรพลคนหากินนะครับวันนี้
<laughs> พูดไปซื่อสัตย์ไปนะพี่ก็ขอขอบคุณพีที่ชวนมาออกรายการนะได้มาจอยกัน
เผ็ดเผ็ด รอบหน้าหน้าเดี๋ยวผมพาพี่ไปกินนอกสถานที่ดีกว่าแบบกินของดีๆเลย
ได้ได้จัดไปจัดไป
เดี๋ยวไปกับแก๊งๆนะคนเยอะๆ
ครับ
เดี๋ยวเทปหน้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเทปนี้ด้วย
<laughs> เทปนี้ด้วย
<laughs> ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม
<laughs> ครับ
ติดตามกันชมเทปต่อไปครับผม
ครับเจอกันครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ